หัวใจยิ่งใหญ่
การแก้ของท่านสทสมพรองเท่ง
ล้มลงก็ลุก
ขยับหนึ่งตำแหน่งครับในช่วง
มาสู้
ท้ายเกมของครึ่งแรกหม่งออกมาแล้วก็
แล้วก็
สักเพียง
เรียบ
เรียบ
ไหน
เรียบ
ด้วยใจที่เหนือชัยชนะ
โร ย
เป็นศีรษะของเจ้าแบงค์สาโรจิตสนอครับบ่งเปลี่ยนทางออกไปลูกนี้สิริพงษ์นะปัดปลายมือแต่มันปัดไม่ออกจริงๆครับลูกนี้
เอาครับเกมเบอร์
เธอคิด ว่าแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว เกิดมาแล้วคนเราต้องสู้ทุกคนต้องดิ้นรน
ครับ
โกกับผมมาของสารโรจเจนอพาออกมาแล้วเจ้าแบงค์ล็อกหนีบุญเรืองออกมาได้สายสารโรจไกลไกลลูกนี่แล้ว
มีชนะ แพ้วันใด
เฮ้ย
ก็เฮ้ย
เป็นสัจธรรม
เฮ้ย เสียบเสาสองเบียดเข้าไปเป็น 2-0
โอ้โห ยิงด้วย
หลังประเภทซีเนียร์อีกคนหนึ่งยังเก็บละเอียดได้แล้วตอบโต้ขึ้นมาชุมชนนาในขึ้นมาอีกทีหักเข้าในเสาสองแล้วก็
เฮ้ย
เรียบ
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 ร้อย
เขาต้องให้แท็กขึ้นมาครับแล้วเสาสองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้
ใจเหนือใจชนะ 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 ใจเหนือใจชนะ
ผู้สินเป่านกหวีดให้สัญญาณเอาครับฟรีคิกลูกนี้ลุ้นกันวุฒิชัยใส่ขวาแล้วก็
เรียบ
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 เรียบร้อย
โอ้โหเอาละมาแล้ว 3-1 กลับมาตีไข่แตกกับชุมชนบ้านมอนครับโอ้โห
เรียบร้อยโรงเรียนเทศบาล2บ้านกระทูไปแล้ว
เอาครับเป็นลูกยิงของภูและทูวุฒิ
โอ้โห วุฒิชัย
เธอคิด ว่าแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว เกิดมาแล้วคนเราต้องสู้ทุกคนต้องดิ้นรน
จากสงขลากับอาจารย์ยศพลทองพรหมให้สัญญาณครับฟรีคิกออกมาของชุมชนนาในครับผม
ขันทุกหนทาง
ขวาโค้งแล้วก็เรียบ
เรียบ
เรียบเรียบร้อยครับผม
เรียบ โอ้โหเป็นปัทวีเทียมพันธ์ครับ เจ้าแก่งครับดอกนี้ปั่นโค้งแนวหนีสีพงปัดไม่ออกครับเป็น 4-1 ที่ชุมชนนาในหนีบ้านมอนอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
จะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนื อชัยชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ใจเหนือชัยชนะ ใจเหนือชัยชนะ
ขึ้นทางซ้ายอยากของหนีอยากของหนีบุญเรืองซ้ายของวนหนีไปได้แล้วลองยิงใส่ซ้ายโอ้โห
Here we go
Here we go
Here we go
ฮิคาเดชู
เฮเดเดชา
เฮกาเดชา
เฮเดเดชิดชัดชัดชิดชิดเชเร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  เป็น5 5
5-1
5 5 1ครับ
โอ้
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือชัยชนะ เธอคิด ว่าแน่เข้ามา